เอาละครับ สวัสดีนะครับอยู่ผม PhayaNakee TH คนเดิมนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาเล่นเกมเอ่อ First Thing ผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะครับอย่าขอขอโทษที อ่ะ งั้นไปเล่นกันเลยดีกว่า ซึ่งเกมนี้ก็ให้จำลองการเป็นนกนะครับ ซึ่งจะเป็นนกอะไรดีเนาะเอ่อ อะไรวะเนี่ย unlock อ๋อ มันมีการ unlock ด้วยเหรอ อ่ะงั้นผมเอานกกระจอกเทศแล้วกัน อืม อืม โอเคนะครับ เรามาอยู่ตรงหน้าเมนูแล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้นะมันก็จะมีการแบบตกแต่งนกนะ เอออันนี้ลูกตาสีฟ้า เออลูกตาสีขาวแล้วกัน ไอ้นี่สีอะไรเนี่ย อ๋อ สีปาก <laughs> สีปาด <laughs> อ่า หัวน้ำเงินแล้วกัน หัวน้ำเงินละกัน อืม ไอ้นี่ฟ้าเกิน ไอ้นี่มันก็ อืม แล้วสีเทา เออ เออ โอเค ประมาณนี้ อ่า แล้วก็ เออ สีเทาด้วย ตรงนี้ก็สีเทาอ่ะ เฮ้ย สีสวย สีสวย เกมเกมนี้ทำไมคุ้นๆเหมือนเกมไอ้ดาดาดากอนเลยวะ เนี่ย map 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 ดากอนที่ผมเคยเล่นไปอะ <laughs> คล้ายๆกันเลย อืม เอาแบบสีต่างๆหน่อยแตกต่างกันหน่อย ไม่งั้นจะเหมือนกันเกินไป นี่ เออ ว้าว no wow ว้าว โอเค โอเคนะครับ แล้วก็ <laughs> เสียงเนอร์ใช่เลย แล้วก็หางนะครับ อ่า เอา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 หัน เอาเป็นกดสีไม่โดน แล้วเลยนี่สีอะไร อ๋อ สี สีลูกตา อืม เออ งั้นเอาสี เอ่อ อะไรดีวะ อืม สีเอาน้ำเงินเทาแล้วกัน ไม่รู้จะเอาสีอะไรละ อืม มีแค่นี้เหรอ แล้วสีหางอะ เอ่อ อืม ไหนวะ สีหางมันคือสีอะไรวะ ไม่รู้ <laughs> อ๋อ นี่เนี่ยครับอ๋อ นี่ไง เจอละ โอเคนะครับ แล้วก็ตกแต่งสมบูรณ์แล้วนะครับ ก็ เอ่อ ไปกันเลยดีกว่า let's go อืม โอเคนะครับ อ่า อะไรวะเนี่ย ไม่รู้ ไม่เอา ว้าว เฮ้ย นี่ นี่ไง ลาย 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 ลายเส้นนี่คือใช่เลย เป็นเป็นดาบมังกร มังกรที่ผมเคยเล่นแน่เลยเนี่ย เป็นแบบมังกรที่ผมเคยเล่นแน่เลย คล้ายๆกันเลย <laughs> โอเคนะครับ มีอะไรบ้างเนี่ย เฮ้ย มีบินด้วย นี่ นกกระจอก สวยนะ สวยอยู่ สวยอยู่ ภาพสวย ว้าว ว้าว yes <laughs> yes อ่า อายเหรอ what คือไง หลับตาเหรอ อะไรวะเนี่ย อ๋อทำความสะอาด อะไรวะเนี่ย กระพือกระพือ อะไรวะเนี่ย เฮิร์ส อีทอ่ะกินกินกินหญ้า อ่า แล้วก็นั่ง อะไรวะเนี่ย ไปดูโอ้โหลันโอ้โห เฮ้ยรู้สึกว่าตรงนั้นจะมีพวกนกเยอะมามามา ว้าว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องเปิด open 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 ว้าว <laughs> มีนกอยู่สามตัวนี่ โอ้โหตรงนั้นเยอะชิบหาย เออก็อ๋อมันมันก็ไม่ได้เยอะด้วย มีแค่สองตัวมันเป็นแค่แค่ภาพลวงตา เดี๋ยวอายุด้วยก็อยู่ด้วยคน เออ ว้าว เย็ด อะไรวะเนี่ย <laughs> อืม อ่างั้นไปละ ไปละอีอ่ะไปละ <laughs> ไปเลยยูฮู อืม เนมอะไรวะเนี่ย <laughs> โอเคนะเดี๋ยวเราลองบินสูงๆดิโว้ย สนุก สนุกตรงไหนวะ <laughs> ก็สนุกนะครับเนี่ยแบบภาพสวยดี เฮ้ยรู้สึกว่าจะมีลูกๆกันด้วยเหรอ What the fuck <laughs> ผมก็ไม่รู้นะ อืม โอเคนะโอ้มีบ้านคน ว้าวมีแม่น้ำด้วยเดี๋ยวเราเข้าไปที่แม่น้ำลองลองไปบ้านคนก่อน บ้านคนบ้านคนอะไรวะเนี่ย อะไรอะไม่รู้ไม่สนใจ บ้านคนบ้านคนบ้านคน ว้าวอะไรวะเนี่ย ว้าวเฮ้ยอยากอยากอยากเป็นนกย่างนกย่างนกนกย่างนกย่างนี่ อยากเป็นนกย่างจ้า <laughs> กระตัก <laughs> ไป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  อืม อืมว้าวสุดยอดเฮ้ยมีของสมบัติด้วย เอ้า เอ้าเดี๋ยว ช่วยด้วย ขังเกือบโดนขังตายแล้วกู อืม อืม โอเคนะครับผมว่าในบ้านไม่น่ามีอะไรละอ่ามีนี่แหละต้นแอปเปิล <laughs> กินได้ไหม กินกิน เออไม่ได้ อืมเฮ้ยนั่นอะไร อะไรน่า อย่าบอกนะ บ้านนกเหรอ เออจริงด้วยว่ะโอ้เหมาะกับผมมากเลย <laughs> นกกระจอก เออดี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  ผมว่าผมอยากรู้ว่า map map มันใหญ่ขนาดไหน ขึ้นไปด้านบนสุดเลย อืม โอเค เฮ้ย map ใหญ่อยู่ ว้าวเออเราเราเราไปที่แม่น้ำดิ อู้มีน้ำตกด้วยไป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  นกเราสามารถเอ่อลงน้ำได้ปะวะ เดี๋ยวเดี๋ยว วิว โอ้ Game of the Year สามารถตีตีขาใต้น้ำได้ด้วย Game of the Year กินน้ำได้ไหม อ๋อกินกินน้ำ กินอะ โอ้โห โอ้โห Game of the Year อะไรวะเนี่ย อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งวิ่งวิ่ง <laughs> อะไรวะ The อ่าไปกันเลย โอ้ตรงตรงน้ำตกนั้นจะมีน่าจะมีอะไรเนี่ย ลองไปดิ โอ้น้ำสาดเต็ม โอ้มีมีทางเชื่อมไปด้วย yes โอ้ตรงมาถึงบ่อน้ำบ่อนี้ เออเดี๋ยว <laughs> เกยตื้นดิ มีแค่นี้อ่ะโอเค อืมงั้นเราบินเอ่อสำรวจหน่อยดีกว่า ว้าวตรงนี้มีเอ่อเฮ้ยมีทางเชื่อมต่อมาอีก โอ้มันนึกว่าเป็นเป็นเพียงแค่เกาะลอยลอยเฉยที่ไหนได้ไม่มีทะเลด้วย ว้าวยอดในเกมเฮ้ยอะไรเนี่ย เป็นร้านขายของอะไร เราไปดิเราไปดิเราไปดิ นี่มันเกาะสวรรค์แห่งนกชัดๆเออ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่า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  อย่าเพิ่งตกอย่าเพิ่งตกอืม เอาอีกเออ อะไรวะเนี่ย เออ อย่าบอกนะว่าเราถูกย่างไม่ ไม่ย่างง่ายๆหรอกไปดีกว่า เฮ้ยนี่อะไรอะ อะไรอะเออปลาสลิด กินได้ไหม อยากลองกิน กินปลาสลิดอืมใช่ด้วยโอ้โห อากิน กินได้ด้วยโอ้โห อร่อยเลยดิมึง อร่อยเลยดิอ่ะ กินกินให้อิ่ม <laughs> โอเคไปดีกว่าโอ้มีกล้วยด้วย กล้วยกล้วยจิกกินจิกกิน กินใบอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว มันข้ามออกมาได้ด้วย What the fuck What the fuck เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันจะคายไงอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเออเดี๋ยวเดี๋ยวเราลงแบกกล้วยกลับกลับไปหาเพื่อนดิ เพื่อนเราเอากล้วยมาฝาก เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปหาเพื่อนเราไปหาเพื่อนตรงตรงเกาะตรงเกาะ อืม โอ้โห Game of the Year นี่ไงเนี่ยเพื่อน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 นี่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 เราเราเจออาหารเพื่อน นี่ไงอาหาร มันปล่อยยังไงวะ มันมันปล่อยยังไงวะ เหี้ย มันปล่อยยังไง เฮ้ย ปล่อยดิ ทำไมมันไม่ปล่อย มันปล่อยยังไง มันปล่อยยังไงอะไม่รู้อะเพื่อน โอ้ เสียดายมันปล่อยยังไงวะ เรากดฆ่าตัวตายได้ไหม เออกดฆ่าตัวตายแม่งเลย โอเคนะครับเดี๋ยวเราลองมาเลือกอันใหม่ดีกว่าเออ เอานกอะไรเนาะนกเป็ดน้ำละการดัก ครั้งนี้ไม่ต้องตายอย่างไรแม่งแล้วอีก โอเคนะครับเราเรามาเป็นเป็ดกันบ้างดีกว่าปลาเล็ด <laughs> โอเคนะครับ อืม โอเคนะครับอืม ซึ่งเราก็มาที่เต็นท์เหมือนเดิมนะ โอเคว้าวกลายเป็นเป็ดย่าง เป็ดย่างโดนันดัก เป็ดย่างแกวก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  แกวกแกวก โอเค โอ้โหตอนนี้เพื่อนเรากำลังเลี้ยงลูกอยู่ อ่ะปิดแม่ง <laughs> โอเคนะครับมันบินได้ปะวะ เออบินได้ด้วยว่ะ เออเจ๋ง นกเป็ด เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เหมือนเหมือนไปเกาะลอยฟ้าเดี๋ยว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 ผมเห็นอะไรบางอย่าง เกาะลอยฟ้าปะน่ะ ว้าว โอ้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 เห็นไหมทุกคน เฮ้ย โอ้เริ่มเริ่มมีดาวแล้ว ฉันจะพาเธอลอย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขึ้นไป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  นั่นน่ะยิ่งเห็นชัดแล้ว มันคือเกาะลอยฟ้าดีๆนี่เอง แล้วนกเป็ดน้ำมันสูงขนาดนี้เลยเหรอโอ้เฮ้ยพอเราหันไปมันใหญ่อยู่นะ เออเราเราเริ่มขึ้นไปสูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ โอเคว้าว yes <laughs> yes เค มันคืออะไรครับเนี่ย โอ้โห นี่มันเกาะเอ่อเกาะสวรรค์ปะเนี่ย นี่มันสวงสวรรค์ชัดๆป่ามีน้ำตกด้วยน้ำตก เฮ้ยแบบนี้ทำดีอ่ะ ดีว่ะ โอ้ดอกไม้ก็เป็นแก้วด้วยเนี่ย กินได้ป่ะ อ่ะกิน <laughs> อ่ะกินน้ำหน่อยแล้วกัน อืม เฮ้ยกินน้ำสมจริง <laughs> โอเคนะครับอ่าลองบินไปดิบินไปอยู่ด้านบนโอ้โหน้ำสาด เป็ดชอบเป็ดชอบจ้า โอเคนะครับ โอเค วู้ อะไรวะเนี่ย ต้นไม้กลายเป็นแก้วอะลักษณะคล้ายๆแก้วอะ นี่มันเกาะสวรรค์ชัดๆว้าว <laughs> สุดยอดเลย เออนี่อะไรเนี่ย อ๋อเป็นรัง ว่าแต่มันเรา เราไข่ยังไง <laughs> ไม่รู้ ไม่รู้ด้วยไม่รู้วิธีการเล่นเท่าไหร่นะเพราะว่าผมเพิ่งเล่น ผมเพิ่งเล่นเอง ว้าวเฮ้ยอะไรวะเนี่ย เหมือนเป็นเอ่อลูกแก้วอะไรสักอย่าง เอ่อ เฮ้ยนั่นอะไรเนี่ยรู้สึกว่าเป็นเกาะร้างอี <laughs> อันนี้รู้สึกว่าเหมือนเป็นเกาะนรก นี่มันนรกชัดๆเลยโอ้โหเฮ้ยถ้าเกิดเราลงลาวาจะเป็นอะไรเปล่าวะ โอ้ไม่เป็นไรด้วยอ่ะกินลาวาแม่งเลย <laughs> โอ้ย Game of the Year ว้าวนี่มันเกาะสวรรค์นั้นฉายชัดเลยผมว่าเกาะเกาะเกาะนั้นเนี่ยที่ผมเพิ่งไปอ่ะสวยสุดละ แต่บรรดาเกาะทั้งหมดเนี่ยที่ผมเห็นเนี่ยนี่มันเกาะทราย ว้าว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวรู้สึกว่าเกาะแต่ละเกาะเกาะแต่ละเกาะมันมีน้ำตก แล้ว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 อันอันนี้ไม่มีน้ำตกวะถ้าเกิดมันมันมีน้ำตกแสดงว่าน้ำตกลาวานะ เฮ้ย โหมืดละค่ำละเรียบร้อย โอ้โหวิสัยทัศน์ อืม เดี๋ยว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 เราลองดูรอบเกาะไม่น่ามี <laughs> งั้นเราไปที่เกาะต่อไปกันเลยดีกว่านะครับรู้สึกว่าจะมีเกาะเออเกาะอะไรวะ รู้สึกว่าจะเป็นเกาะเออนั่นไง เกาะเออเกาะทราย <laughs> เกาะแบบเป็นชายหาดอืมนั่นไงมีน้ำตกด้วย โอเคนะครับซึ่งเกาะนี้ก็ดูธรรมดานะเหมือน เหมือนตรงใต้พื้นอะที่มันเป็นเกาะไอ้เนี่ยที่มันเป็นที่ทะเลเออ คล้ายๆกัน ไอ้นั้นเกาะป่าโอเคผมเห็นละ เฮ้ยแต่เกาะนี้สวยสวยสุด โอ้แม่งแม่งมืดชิบหาย เปิดไฟหน่อย โอ้เฮ้ยพระจันทร์สวยเอ้ย นั่นอะไรเนี่ยแสงแสง ว้าว อะไรอะเห็ดเห็ดเรืองแสง โอเคว้าว พระจันทร์มันช่างสวยอะไรอย่างงี้นะ <laughs> สวยนะสวยอืม อ่าไปกันเลยดีกว่า อ่าแล้วก็มีมีเกาะอย่างอื่นเอ้ยมีเกาะทะเลทรายด้วยทะเลทรายสุดแห้งแล้ง โอเคนะครับอ่านั้นเกาะน้ำแข็งผมเห็นละ อืมเกาะทะเลทรายจะมีอะไรเปล่านะ อืม โอเคนะว้าวเป็น ดินแดง <laughs> โอเคนะครับอืมโอ้โหตกโอเคนะครับ อืมมีเกาะไอ้นี่ด้วยมีเกาะน้ำแข็งเพิ่มอีก โอเคนะครับอืมรู้สึกว่ามันก็ไม่มีอะไรแล้วแล้วนะครับ ก็ ปิดคลิปเลยแล้วกันนะครับโอเคนะครับงั้นเราก็มาปิดคลิปกันตรงจุดนี้เลยนะครับจุดที่สวยที่สุดที่ผมคิดนะเอาละครับก็สำหรับวันนี้นะครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เริ่มกดติดตามหรือกด subscribe ไว้เป็นกำลังใจให้ผมคลิปต่อไปด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดผมเล่นเกมอะไรก็บอกนะครับไว้ใต้คลิปเลยนะครับเอาละครับสำหรับวันนี้นะครับ บ๊ายบาย โอเคกินน้ำแข็งเลยแล้วกัน <laughs>